สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมารีวิว Creature นะครับที่เป็นตัวละครใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะลงคลิปช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยนะครับติดภารกิจนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยนะครับมาลงในช่วงเช้าของวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Creature ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครด้วยนะครับที่ ค่อนข้างเหมาะนะครับกับเพื่อนๆที่เป็น solo player นะครับหรือว่าผู้เล่นที่แบบเน้นการฉายเดี่ยวอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok แล้วมีบัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดหัวใจให้คลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมารีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับได้อัปเดตเข้ามานะครับให้เป็น Creature ที่อยู่ในธีม Easter Special นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวละครนะครับประจำกิจกรรม Easter ในปี 2024 นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับโดยเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครประจำกิจกรรม Easter Event ในปี 2024 นี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆเราสามารถรับเจ้า Grysallmog ได้โดยการทำกิจกรรมนะครับของกิจกรรม Easter Event ในปี 2024 นั่นเองนะโดยวิธีการนะครับในการที่เราเนี่ยนะครับจะทำกิจกรรมหรือว่าทำเงื่อนไขของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราสามารถเข้าไปทำเงื่อนไขได้นะครับโดยการกดไปที่ Easter Event ทางด้านขวาล่างตรงนี้นะที่เป็นรูปไข่ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะขึ้นหน้าต่างอีเวนต์ขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับภารกิจนะครับของ Grysallmog Mission นั่นเองนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย3เงื่อนไขนั่นเองให้เราเนี่ยนะครับต้องทำการทำตามภารกิจหรือว่าทำตามเงื่อนไขเพื่อรับสปีชีส์ของเจ้า Grysallmog นั่นเองนะโดยเงื่อนไข แรกเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เราทำการ complete นะครับ Chocolate Egg Delivery Mini Game 5 ครั้งนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนำเจ้าตัวไข่ช็อกโกแลตนะครับหรือว่า chocolate egg เนี่ยนะครับไปส่งให้มินิเกมเนี่ยจำนวนทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่2นะครับให้เราเนี่ยทำการกินอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นกินพืชหรือว่ากินเนื้อก็ได้นะครับจำนวน 500 แต้มนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับกินเนื้อแล้วก็กินพืชจนครบ 500 แต้มแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายเลยง่ายๆนะครับให้เราเนี่ยเล่น creature นะครับตัวใดก็ได้นะที่มีความสามารถ burrow ตรงนี้นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการขุดโพรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งให้เราเนี่ยทำการใช้ความสามารถ burrow หรือว่าทำการขุดโพรงเนี่ยทั้งหมด 20 ครั้งนั่นเองนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆที่เป็น creature ประเภท Easter Special ด้วยนั่นเองนะครับมาครอบครองเลยนั่นเองนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจไปนั่งทำเงื่อนไขให้เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อนะเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆในเพจ Pxlz Dragon Shop ได้นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Grysallmog นะครับพร้อมจำหน่ายพร้อมขายไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้เจ้า Grysallmog นะครับมาครอบครองนะครับเพื่อนๆหรือว่าขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Grysallmog ได้ในเพจเลยนั่นเองนะครับก็ลิงก์เนี่ยนะครับของร้านก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยสามารถส่งภาพเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเข้าไปในแชทได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินเนี่ยนะครับคอยให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับในการได้รับเจ้า Grysallmog นั่นเองนะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Grysallmog กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 4,750 นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 175 นะระยะเวลาค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 120 นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 48 นาทีนะน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 5,750 ปอนด์นะครับแล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 37 นะแล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 56 นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Grysallmog นะครับก็จะบอกว่า Grysallmog เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับตัวตุ่นขนาดใหญ่นั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับมีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับแมลงนะครับแล้วก็พวกมันเนี่ยนะครับมักจะขุดโพรงแล้วก็อาศัยตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในโพรงเป็นหลักนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะออกมาอาบแดดในตอนกลางวันนะครับเพื่อให้สารอาหารในร่างกายของพวกมันเนี่ยนะครับย่อยสลายโดยใช้แสงแดดนะครับในการย่อยอาหารของพวกมันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Grysallmog นะครับก็จะมีความแตกต่างกันบริเวณ คล้ายๆกับตรงหนวดนะครับหรือว่าตรงจมูกทางด้านหน้าของเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของจมูกเนี่ยนะครับที่เล็กแล้วก็สั้นกว่าของเพศผู้นั่นเองนะครับโดยของเพศผู้เนี่ยจะมีจมูกหรือว่าเป็นคล้ายๆกับขนนะครับเพื่อนๆตรงบริเวณปลายปากตรงนี้เนี่ยนะครับที่ใหญ่กว่าตัวเมียแล้วก็ยาวกว่าตัวเมียนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ความแตกต่างนะระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับที่จะมีความแตกต่างกันทางด้านกายภาพเล็กน้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Grysallmog เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดต่างๆภายในเกมของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Grysallmog เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ภายในเกมนะกับเจ้า Grysallmog นะครับในร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Grysallmog ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับรวมไปถึงขนาดตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่จัดได้ว่าค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Grysallmog ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะว่ารูปร่างหน้าตารวมไปถึงลักษณะร่างกายของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีลักษณะเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับแมลงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจึงบอกว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยมันเป็น creature ที่คล้ายคลึงกับตุ่นอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูแล้วเนี่ยนะครับยิ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเพื่อนๆเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่จัดอยู่ใน creature ประเภท protocarnivore นะครับหรือว่า creature นะครับที่ทานเพียงแค่เนื้อเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทานน้ำเพื่อดำรงชีวิตอยู่นั่นเองนะครับซึ่งนะครับ creature ประเภท protocarnivore นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะกินเนื้อนะครับเพื่อนๆแล้วก็สังเคราะห์แสงนะครับให้เนื้อที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับเพื่อนๆกลับกลายเป็นสารอาหารนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับร่างกายของมันนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำนะครับเพื่อดำรงชีวิตอยู่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเพื่อนๆความพิเศษของ creature ประเภท protocarnivore นี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ creature ประเภท protocarnivore เนี่ยนะครับในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ creature ประเภทนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีความพิเศษกว่า creature ตัวอื่นนะครับเนื่องจากด้วยความที่ร่างกายของ creature เหล่านี้เนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาจากพืชหรือว่าจากสิ่งอื่นๆนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพืชนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆ creature ประเภท protocarnivore เนี่ยนะครับจะได้รับ buff พิเศษนั่นเองนะครับซึ่งในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ creature ประเภท protocarnivore นี้เนี่ยนะครับจะเจริญเติบโตนะครับได้รวดเร็วมากกว่าปกตินะครับ 10% นะแล้วก็ยังได้รับ buff นะครับเพิ่มค่า HP แล้วก็เพิ่ม buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ creature ประเภท protocarnivore เนี่ยนะครับยังสามารถที่จะโจมตีนะครับได้รุนแรงมากกว่าปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากในตอนกลางวันเนี่ยนะครับร่างกายของ creature ประเภท protocarnivore เนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากพวกมันเนี่ยนะครับได้รับแสงแดดนะครับแล้วก็ได้รับการเผาผลาญจากแสงแดดเนี่ยนะครับให้ได้รับสารอาหารเนี่ยนะครับหมุนเวียนอยู่ในร่างกายของ creature ประเภทนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษนะครับของ creature ประเภท protocarnivore นั่นเองนะครับซึ่งเหมาะมากๆเลยนะกับเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับที่จะเป็น creature ประเภท protocarnivore นั่นเองนะครับเนื่องจากในวัยเด็กเนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ความสามารถในการขุดโพรงนะครับหรือว่าความสามารถ burrow ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการเล่นนะครับของเจ้า Grysallmog ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่ เราเนี่ยนะครับหาแหล่งอาหารให้ได้นะครับสักแหล่งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะไปสร้างโพรงนะครับเอาไว้ใกล้กับแหล่งอาหารนะครับที่เราค้นพบได้นั่นเองนะครับแถมยังมีความสามารถ Sticky Trap ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นความสามารถในการสร้างกับดักนะครับเพื่อนๆเอาไว้บนพื้นนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ความสามารถ burrow หรือว่าความสามารถขุดโพรงเนี่ยนะครับเอาไว้วางบนพื้นก่อนนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถ Sticky Trap เนี่ยนะครับในการวางทับไปบนโพรงนะครับหรือว่าวางทับความสามารถ burrow ของเราเนี่ยนะครับไปอีกชั้นหนึ่งได้นั่นเองนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปหลบในโพรงนะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่าต่างๆได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับภายในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้เนี่ยนะครับจะมีเพียงแค่ Creature นะครับที่มีขนาดตัวเล็กๆเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้ามาในโพรงได้นั่นเองนะครับจะมีเพียงแค่เจ้า Grysallmog เพียงตัวเดียวนะที่เป็น Creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นะครับที่จะสามารถเข้ามาในโพรงได้นั่นเองนะครับดังนั้นหมายความว่าหากมี Creature นะครับที่เข้ามาในโพรงของเราได้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเท่านั้นนั่นเองนะครับจะไม่มีนักล่าตัวใดนะที่จะสามารถเข้ามาโจมตีหรือว่าทำการสังหารเราเนี่ยนะครับในขณะที่เราอยู่ในโพรงได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทำให้เจ้า Grysallmog นะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเล่นได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับก็คือการนำตัวเองเนี่ยนะครับเข้าไปอาศัยอยู่ในโพรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยปลอดภัยแบบ 100% โดยที่ไม่มีนักล่าตัวอื่นเนี่ยนะครับที่จะสามารถล่าเจ้า Grysallmog ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ในขณะที่เราอยู่ในวัยเด็กแล้วเราอาศัยอยู่ในโพรงเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องระวังนะครับ creature ที่มีชื่อว่ามีเนสนะครับหรือว่าเจ้าหมีปีศาจเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากเจ้าตัวนั้นเนี่ยนะครับในร่างตัวเต็มวัยมันหลุดเข้ามาในโพรงเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะพลาดท่าได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยแนะนำนะครับเพื่อนๆให้ระวัง creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นพิเศษเพียงตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมี creature ตัวไหนที่จะสู้เราได้แล้วนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะอยู่ในร่างวัยเด็กก็ตามนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคำแนะนำจากผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการในการเล่นเจ้า Grysallmog นะครับในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Grysallmog ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับจะเก่งขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Grysallmog ในร่างตัวเต็มวัยกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นมากเลยนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยนะครับดูดุดันขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนะครับจากในร่างวัยเด็กที่เราได้พูดถึงกันไปตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับที่เรามีความคิดเห็นกันว่าเจ้า Grysallmog ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับแมลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog มันก็ยังคล้ายคลึงกับแมลงอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะว่าทำไมทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาตั้งให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับมันเป็น creature ประเภทตุ่นนะหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนจมูกก็ได้นะครับเพื่อนๆที่เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับมันไปมีส่วนจมูกเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับตุ่นนะครับสายพันธุ์หนึ่งนะที่มีชื่อว่า Star Nose Mole นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเป็นชื่อไทยก็คือตุ่นจมูกดาวนั่นเองนะครับก็จะเป็นตุ่นนะครับที่มีจมูกเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นแบบแฉกๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับรูปดาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับตรงบริเวณปลายปากหรือว่าบริเวณส่วนหน้าเนี่ยนะครับก็มีลักษณะที่เป็นแฉกๆเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นส่วนที่คล้ายคลึงกับเจ้าตุ่นจมูกดาวนั่นเองนะครับเลยผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจึงตั้งให้เจ้า Grysallmog เนี่ยเป็น creature ที่มีลักษณะนะครับเป็นตุ่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางด้านร่างกายเนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog เนี่ยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคิดว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยมันเป็น creature ที่มีลักษณะทางร่างกายเนี่ยนะครับที่ไปคล้ายคลึงกับจิ้งหรีดอะไรพวกนั้นมากกว่านั่นเองนะครับไม่เหมือนกับตุ่นเลยสักนิดเดียวนั่นเองนะแต่ว่าก็จะมีความสามารถนะครับที่ทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถขุดโพรงได้เหมือนกับตุ่นนั่นเองนะครับแต่ว่าจิ้งหรีดเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะขุดโพรงได้เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นก็เอาเป็นว่าช่างมันก่อนละกันนะครับไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ที่บอกว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับมันเหมือนกับตุ่นนะแต่ว่าดูยังไงแล้วมันก็เหมือนกับจิ้งหรีดหรือว่าตั๊กแตนอะไรพวกนี้มากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็นะครับก็ถือว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยก็ดูสร้างสรรค์แล้วก็ดู create ดีนะโดยในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าเก่งกว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพลังการโจมตีนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านกายภาพเนี่ยที่เจ้า Grysallmog ก็แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าในวัยเด็กเนี่ยนะครับแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับจะสามารถเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าในวัยเด็กเนี่ยนะครับเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากขนาดตัวนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวของเจ้า Grysallmog ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแบบว่าเราสังเกตเห็นได้แบบชัดเจนเลยนั่นเองนะว่าขนาดตัวของเจ้า Grysallmog ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับมีขนาดตัวที่ใหญ่โตกว่าเดิมแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ไม่แปลกนะที่จะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงแบบเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะก็ยังถือว่าเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะต่างจากในวัยเด็กนะที่เรา อาจจะต้องหลบซ่อนจาก creature ที่อาจจะเข้ามาในหลุมของเราอย่างเช่นเจ้ามีแนสนั่นเองนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรายังที่จะสามารถนะครับเข้าไปในโพรงอยู่ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าขนาดตัวของเราเนี่ยนะครับจะใหญ่มหึมาเลยก็ตามนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆหากในร่างตัวเต็มวัยของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาศัยอยู่ในโพรงแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเราแทบจะไม่ต้องกลัว creature ตัวไหนเลยนะที่จะเข้ามาในโพรงได้นั่นเองนะครับเพราะว่าผมคิดว่าลำดับนะครับหรือว่า tier ของ creature ที่มีความสามารถ burrow หรือว่าความสามารถในการขุดโพรงได้เนี่ยเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะสำหรับ creature ที่มีความสามารถในการขุดโพรงได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น creature ตัวไหนนะครับที่เข้ามาในโพรงของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะกำจัดนะครับหรือว่าสามารถที่จะต่อสู้ได้แบบสบายๆมากๆเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่เจ้ามีแนสหรือว่าเจ้าหมีนะครับที่ในวัยเด็กเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องระวังมันสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสู้ได้แบบสบายๆมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนอกเหนือจากที่เราเนี่ยนะครับจะสามารถขุดโพรงเพื่ออาศัยอยู่ในโพรงของเราเองได้แล้วเนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะเข้าโพรงของคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเราเนี่ยนะครับเดินไปแล้วบังเอิญเจอเข้ากับโพรงปริศนาบนพื้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปในโพรงนั้นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อทำการสังหารนะครับแล้วก็จับเหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับที่อาศัยอยู่ในโพรงเนี่ยกินเป็นอาหารได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะยึดโพรงตรงนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นของเราเองได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าโกงมากๆเลยนะครับสำหรับ creature ที่มีไซส์ขนาดตัวใหญ่มหึมาขนาดนี้นะแต่ว่ายังสามารถที่จะเข้าไปในโพรงได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าโกงมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่จะมุดโพรงได้โกงมากๆแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเนี่ยนะครับยังมีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะเก่งแบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะถึงแม้ว่าความรุนแรงในการโจมตีของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนกับ creature tier 5อะไรมากมายนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับให้กับ creature ที่เป็นศัตรูของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ายิ่งกัดเนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้รวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งในทางด้านการต่อสู้เนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็น creature ที่มีความสามารถในการต่อสู้เนี่ยนะครับที่ดีเยี่ยมอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังจะมีความสามารถนะครับเพื่อนๆที่ทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับเพิ่มเติมให้กับ creature ที่เป็นศัตรูของมันเนี่ยนะครับได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Grysallmog กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Grysallmog กันก่อนละกันนะครับสำหรับความสามารถแรกนะครับที่เป็นความสามารถประเภท Passive Effect เลยนะครับก็คือความสามารถ Block Poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานต่อสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษเนี่ยอยู่ที่ 35% นั่นเองนะครับความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ Block Bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลเนี่ยอยู่ที่ 50% นั่นเองนะความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Injury Attack นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูนะแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury เนี่ยนะครับได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Grysallmog เนี่ยมีความสามารถ Injury Attack อยู่ที่ 1 แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถ Poison Attack นะครับอยู่ที่ 2.5 แต้มด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหากเจ้า Grysallmog เนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดพิษนะครับจากการโดนเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับโจมตีเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Grysallmog ก็จะมีความสามารถ Poison Attack เนี่ยนะครับอยู่ที่ 2.5 แต้มแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับที่เป็นความสามารถประเภท Passive Effect นะครับของเจ้า Grysallmog เลยก็คือความสามารถ Block Injury นะครับอยู่ที่ 25% นั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Grysallmog นะครับเพื่อนๆความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถ Sticky Trap นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog จะทำการวางกับดักเอาไว้บนพื้นนั่นเองนะครับซึ่งหากมีศัตรูตัวไหนนะครับมาทำการเหยียบเข้ากับกับดักอันนี้ หรือว่าเหยียบเข้ากับ Sticky Trap อันนี้เนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะ slow ไปนั่นเองนะครับก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับในระดับหนึ่งนั่นเองนะส่วนความสามารถที่ 2 ก็คือความสามารถ Ambush นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับสามารถที่จะวิ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับหรือว่าทำการจู่โจมศัตรูได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Burrower นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการขุดโพรงนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายความสามารถที่ 4 ก็คือความสามารถจัมหรือว่าความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถที่จะกระโดดได้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Grysallmog หรือว่าเจ้าจักจั่นหรือว่าจิ้งหรีดหรือว่าเจ้าตุ่นนี่นะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้ว่าเป็น creature นะครับเพื่อนๆที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ยังเป็น creature นะครับที่เหมาะกับการล่าเหยื่อตัวเล็กๆอีกมากด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีความสามารถในการเข้าโพรงหรือว่าขุดหลุมได้นั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับยังมีความสามารถพิเศษอีกความสามารถหนึ่งนะครับก็คือความสามารถในการนอนนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะกดที่วงล้อนะครับแล้วก็กดที่รวบเตียงได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็น creature ทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการนอนบนพื้นดินปกติใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเจ้า Grysallmog เนี่ยเจ้า Grysallmog จะทำการฝังตัวเองนะครับเข้าไปในพื้นดินนั่นเองนะครับจะโผล่ขึ้นมาแค่บริเวณส่วนหัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับสามารถที่จะพรางตัวนะครับเพื่อรอเหยื่อของมันเนี่ยนะครับเดินเข้ามาใกล้กับบริเวณที่มันเนี่ยนะครับขุดหลุมเพื่อฝังตัวเองอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากมีศัตรูเข้ามาใกล้เมื่อไหร่เนี่ยเจ้า Grysallmog ก็สามารถที่จะโจมตีศัตรูได้ในทันท่วงทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นความสามารถอีกรูปแบบหนึ่งนะของเจ้า Grysallmog นะครับที่มาในรูปแบบของแอนิเมชันนะครับหรือว่าท่าทางในการนอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าโกง มากๆเลยนะสำหรับเจ้า Creature ตัวนี้นะครับซึ่ง gameplay นะครับหรือว่ามุมมองทางด้านการต่อสู้ของเจ้า Grysallmog นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature ที่เหมาะมากๆเลยนะกับการล่า creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่า หรือว่าอาจจะเป็น creature นะครับที่จะเน้นการอาศัยอยู่ในโพรงเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทุกๆ ครั้งที่ผมรีวิว creature ที่มีความสามารถในการอาศัยอยู่ในโพรงได้เนี่ยผมก็จะพูดเสมอใช่ไหมว่า creature ที่มีความสามารถในการขุดโพรงเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับเนื่องจากจะไม่มีนักล่านะครับที่จะสามารถเข้ามาในโพรงได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าหลังจากที่มีเจ้า Grysallmog เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ AFK นะครับหรือว่าจะเป็นการยืนเฉยๆนะครับหรือว่าจะเป็นการแบบอาศัยอยู่ในโพรงเป็นหลักได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากหากว่าเราเล่นเป็น creature ตัวอื่นแล้วไปขุดโพรงแล้วก็อาศัยอยู่ในโพรงเป็นหลัก หรือว่าจะเป็นการ AFK อยู่ในโพรงเนี่ยนะครับหากว่ามีเจ้า Grysallmog หลุดเข้ามาในโพรงเราได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเราก็อาจจะตายทันทีเลยก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยมันมีพลังโจมตีที่สูงพอสมควรนะครับบวกกับยังมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้เจ้า Grysallmog เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับ creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับที่คิดว่าเจ้า Grysallmog เนี่ยจะเป็นนักล่านะครับที่เรียกได้ว่าเป็นนักล่า creature ประเภทตัวจิ๋วเลยก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะเก่งกับแค่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเนี่ยนะครับเจ้า Grysallmog ก็คิดว่าสู้ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะลองเข้าไปต่อสู้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราสู้ไม่ไหวหรือว่าเราพลาดท่าจริงๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะขุดโพรงแล้วก็หนีเข้าไปในโพรงก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีความสามารถเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างโกง แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะป่วนพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้า Grysallmog นั่นเองนะครับก็เป็น creature อีกหนึ่งตัวที่น่าหยิบมาเล่นนะครับแล้วก็เหมาะมากๆเลยนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นผู้เล่นสายโซโล่นะครับหรือว่าผู้เล่นที่แบบชอบเล่นคนเดียวอะไรทำนองนี้ไม่ชอบเล่นเป็นปาร์ตี้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเป็น creature ที่เอาตัวรอดเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็น creature นะครับที่ผมจัดให้เป็น creature ที่อยู่บนห่วงโซ่อาหารนะครับด้านบนสุดของ creature ที่สามารถขุดโพรงได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหากมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Grysallmog เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ